Sing like, sing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในรายการ Minecraft พาทัวร์นั่นเองนะคะ คือแบบรายการนี้ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะคะทุกคนวันนี้บุ๋มก็ได้ไปเจอแมปหนึ่งนะคะ ที่เป็นบ้านที่แบบสวยมากนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะแต่ก็เป็นบ้านหลังที่อยู่ข้างหลังของเราเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น texture pack ที่ต้องใช้กับบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะได้เห็นแบบความสวยงามแบบมีความเป็นโมเดิร์นของเขาอะไรอย่างนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ โอเคเดินเข้าไปเลย <gasps> คือแบบมันสวยแบบสวยมากสวยเกินไปอ่ะทุกคน โอเคด้วย texture pack ของเขาด้วยเนาะ ดูสิ เราจะไปฝั่งไหนกันก่อนดี ไปฝั่งนี้กันก่อนแล้วกันนะคะโอ้โห ตรงนี้มีที่นั่งเล่นด้วยนะ เดี๋ยวขอถือท็อตนิดนึงนะคะทุกคน แล้วดูท็อตใน texture pack นี้ <laughs> มันเหมือนหลอดไฟอะไรสักอย่างนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะเดินเข้ามาห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่น หรือว่าอาจจะเป็นห้องทานข้าวได้ด้วยนะ โอ้ใช่ไหม แล้วตรงนี้มีเหมือนบาร์ด้วยนะคะ เป็นแบบ เนาะ เป็นมินิบาร์เล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็ได้อยู่พอเราเดินออกไปตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำ เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆ แล้วก็มีที่สำหรับเดินกลางน้ำได้ด้วยนะ เขาทำแบบสวยมาก สวยจริงๆอะทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือ เป็นที่แบบ <laughs> มีไฟอะงงมาก อาจจะมานั่งเล่นตอนกลางคืนก็ได้นะ หรือว่าจะมานั่งนอนอาบแดดตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเป็นแค่ห้องแบบว่าทำธุระส่วนตัวอย่างเดียวเนาะไม่ใช่ห้องอาบน้ำนะคะ ไปต่อกันดีกว่านะคะ โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะบุ๋มพาทุกคนเข้าไปดูข้างในทางฝั่งนู้นกันก่อนแล้วกันนะคะ เดินมาที่ตรงนี้ เป็นที่นั่งนะคะ โซฟาแบบ อย่างใหญ่เดี๋ยวให้ดู นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห แล้วก็มีเหมือน chandelier นะคะทุกคน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร chandelier อะไรสักอย่างนั่นแหละ ทุกคนดูสิ โห แล้วก็มีที่เก้าอี้นั่งนะคะทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในบ้านกันก่อนแล้วกันนะ โอ้โห ตรงนี้ ยังมีความตกแต่งด้วย น้ำนะคะให้ดูแบบว่าชุ่มชื่นภายในตัวบ้านอีกนะ เฮ้ยห้องนี้คือห้องอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงบุ๋มหาทางเข้าก่อนอ่ะทางเข้าห้องนี้อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปักท็อตเพิ่มหน่อยได้ไหมเนี่ย ห้องนี้นะคะทุกคนบุ๋มดูแล้วน่าจะเป็นห้องประชุมนะเพราะว่ามีคอมนะคะ โหนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ redstone repeater เหรอ โอ้ my god ทุกคน เขามาทำเป็นคอมได้แบบสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวปักท็อตหน่อยมืดเกิน แล้วก็จะมีเก้าอี้สำหรับหัวหน้านะคะนั่งพูดตรงนี้ ประมาณนั้นเลยนะคะโหดูการตกแต่งของเขาสิทุกคน สวยงามมากเลยเนาะ โอเคตรงนี้ก็เป็นจอใหญ่ๆอารมณ์เหมือนกับแบบว่าโปรเจคเตอร์ได้นะคะ แล้วเข้ามาในห้องนี้เป็นห้องทำงานค่ะทุกคน ใช่โอ้โห มีคอมเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นสตูดิโอก็คงจะเป็นแบบห้องตัดคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ได้อยู่นะ ฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นที่ตกแต่งทั่วไปมีรูปภาพนะคะมีแบบว่าแจกันตกแต่งเนาะแล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกแล้วนะคะซึ่งไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดาเป็นห้องซักผ้านะ ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะที่ทำจาก dropper <laughs> โอ้โหมันคือแบบมันสวยอ่ะ โอ้ทุกคนดู เป็นห้องแม่บ้านอะไรอย่างงี้หรอไว้ซักผ้าให้เนาะแล้วก็เดินกันไปต่อนะคะก็จะมาถึงโซนตรงนี้ มีปุ่มอีกแล้วบุ๋มก็กดไปทั่วอะเดินมาก่อนนะคะตรงนี้เดินลงมาที่โรงรถได้นะคะทุกคน โอ้ เปิดสิ อ่ะตรงนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นเนาะที่เอารถมาจอดอะทุกคนจอดได้ประมาณ3คันนะคะตรงนี้แล้วก็จอดตรงนี้ได้อีก4คันโอ้โห7คันกันเลยทีเดียวเวอร์วังมากแล้วห้องนี้ก็ยังเป็นห้องอะไรสักอย่างอีกแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆอาจจะจอดรถแบบซุปเปอร์คาร์ได้อย่างนี้ป่ะแต่ว่ามันเป็นห้องที่ใหญ่มากๆห้องนึงเลยนะคะ โอเค ว่าตรงนี้อีกคันหนึ่งด้วย ไม่ใช่7คันแล้ว8-9คันไปแล้วเนี่ย และยังมีทางเดินลงไปข้างล่างนี่อีกนะคะมาโห ตรงนี้ก็คือโรงหนังนะคะเป็นโรงหนังส่วนตัวในบ้านนะ นั่งได้ประมาณ6คน <laughs> โอ้โห แบบ เกินไปอ่ะแล้วเดินตรงมาอีกนะคะก็จะเจอกับห้องน้ำอ่ะโอเคเป็นห้องน้ำแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ เผื่อแบบกำลังดูหนังอยู่แล้วปวดอึพอดีอะไรอย่างงี้ก็มาเข้าห้องน้ำตรงนี้เองนะและฝั่งนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นทั่วไปนะอาจจะแบบ มานั่งคุยกันอะไรตรงนี้ได้นะระหว่างที่รอหนังฉายอย่างงี้ป่ะ <laughs> เราอยากจะคุยธุระสำคัญอะไรอย่างงี้ก็มาคุยในห้องตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าต่อไปนะคะฝั่งนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นลู่วิ่งอ๋อเป็นเหมือนยิมอย่างงี้ป่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นลู่วิ่งนะคะก็วิ่ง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 ไปตรงนี้นะแล้วก็สามารถดูคอมไปได้ด้วย <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วตรงนี้ก็มีที่สำหรับยกน้ำหนักใช่ไหมคะมันเป็นเวทอะไรอย่างเงี้ยป่ะบุ๋มไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้ก็มีตู้กดน้ำนะคะเผื่อหิวน้ำนี่ไงตรงนี้ก็มีดัมเบลด้วยนะ โอ้ โคตรจ้าบทุกคนตรงนี้มีกระสอบทรายนะคะทุกคนเอาไว้ต่อยมวยได้อีก มีครบครันมากๆแล้วเดินเข้ามาตรงนี้เป็นห้องซาวน่า เฮ้ย แล้วกดมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มี <laughs> ก็นึกว่าไฟจะดับแล้วก็มีเหมือนเป็นแผงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะอาจจะเป็นแบบ ควบคุมอุณหภูมิหรือว่าเปิดปิดห้องอย่างนี้นะ โอเคพอเดินออกมาฝั่งนี้นะคะก็จะเจอกับสนามบาสขนาดใหญ่ โอ้โห บ้านหลังนี้มันดีจริงๆมีครบทุกอย่างเลยนะคะแล้วมาอีกสักนิดนึงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะอาจจะเป็นแบบแค่สวนเล็กๆนะคะให้วิ่งเล่นได้อะไรอย่างงี้เอามานอนมานั่งปิกนิกกันได้นะคะแล้วแบบวิวคือแบบ ดีมากทุกคนมากลับมาที่เดิมแล้วไปฝั่งนี้กันต่อดีกว่านะคะทุกคนเดินมาตรงนี้เจอกับบาร์นะคะโอ้โหบ้านหรือโรงแรมเนี่ย <laughs> ตรงนี้เป็นบาร์ขนาดใหญ่เลยด้วยนะเห็นเป็นเครื่องชงกาแฟหนึ่งเครื่องตรงนี้นะคะน่ารักอ่ะมันคือเครื่องอะไร เนี่ยบุ๋มเอามาได้ไหมอ๋อ เป็น redstone เป็น redstone repeater อีกแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น redstone comparator นะคะอุ้ยมันทำได้หลายอย่างนะเนี่ยทำเป็นอันนี้ก็ได้นะโอเคตกแต่งสวยมากข้างบนเหมือนเป็นตู้แก้วอะไรอย่างนี้นะคะ เฮ้ย โห อยากมีบ้านแบบนี้ในชีวิตจริงจังเลยนะคะทุกคน <laughs> มาเดินกันมาต่อนะคะเจอกับโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ ซึ่ง บอกแล้วมีทุกอย่างจริงๆนะคะบ้านหลังนี้ไม่พอเดินเข้ามาตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำทั่วไปนะ โอเค แล้ว ฝั่งนี้นะคะยังมีเป็นห้องนอนนะคะอาจจะเป็นห้องนอนของแขกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ เผื่อแบบมีเพื่อนมานอนบ้านอย่างนี้ก็ให้เพื่อนนอนห้องข้างล่างได้นะคะแล้ววิวก็คือเป็นสนามบาสแบบนี้เลยก็เวลานอนมองอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะทุกคนโอ้โห บุ๋มไม่ทำอะไรของเขาโอเคเราไปกันต่อดีกว่า เดินตรงมาอีกสักนิดนึงนะคะทุกคนเราก็จะเจอกับห้องขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนห้องประชุมด้วยเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นด้วยนะคะแล้วก็หรือว่าจะเป็นห้องกินข้าวก็ยังได้นะเขาตกแต่งแบบลงตัวมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะก็ยังมีเป็นเตาผิงอีกด้วยนะโอ้พร้อมกับชั้นหนังสือข้างบนนะคะทุกคนโอเคตรงนี้ก็มีโซฟาอีกแล้วนะคะโซฟาใหญ่มาก ก่อนจะขึ้นชั้น2นะคะทุกคนยังเหลือตรงนี้นิดนึงตรงนี้เป็นที่สำหรับนั่งดูทีวีจอใหญ่ๆได้นะคะ โอ้โหแล้วแบบชอบการตกแต่งของเขามากเลยอ่ะทุกคน มันสวยอ่ะแล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ ก็คือแบบ สระว่ายน้ำสวยมากๆนะคะทุกคนดู โอ้โห แบบใครที่ชอบแนวนี้ต้องจัดเลยแมปนี้คือไม่ธรรมดามากๆดู <laughs> มันเหมือนเป็นบ้านในฝันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็มีที่สำหรับนอนอาบแดดอะไรอย่างงี้นะ ว้าว ได้หมดเลย ส่วนตรงนี้บุ๋มไม่แน่ใจนะคะอ๋อเป็นที่ล้างตัว เป็นที่ล้างตัวตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ พอเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับที่สำหรับนอนอาบแดดตรงนี้นะ ว้าว <laughs> มีร่มด้วยนะ อันนี้ก็คือหุบร่มอยู่เนาะ แล้วก็เดินตรงมาอีกนิดนึงก็จะเจอที่ปิ้งบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวนอกบ้านนะ ก็คือแบบสามารถพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านได้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> โซฟานอกบ้านก็คือที่สุดแล้วสำหรับบุ๋มนะคะ ตรงนี้ยังไม่หมดนะ ตรงนี้ยังมีบาร์อีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยละกัน ฝั่งนี้นะคะจะเป็นบาร์ แล้วก็เป็นห้องครัวเป็นในตัวด้วยนะ เนี่ยตรงนี้ก็คือแบบ เป็นที่สำหรับ เนาะรอเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วฝั่งเนี้ยก็คือเป็นห้องครัวในตัวแล้วก็เป็นบาร์ด้วยนะ ดูสิ มีทุกอย่างครบครันไปหมดนะคะ เนี่ยเห็นไหมมีพวก เตาเผาพวกอะไรนะคะทุกคน แล้วเดินตรงมาอีกนิดนึง ฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งประชุมนะคะ โอเค เป็นโต๊ะธรรมดาทั่วไปนะ แล้วก็มีจอให้ดูอีกแล้ว พอเดินมาอีกแป๊บนึงฝั่งนี้ก็จะมีที่สำหรับนั่งมุมเล็กๆนะคะ พร้อมกับเดินออกมาที่ระเบียง ก็จะเป็นที่สำหรับยืนชมวิวสวยๆได้นะ แล้วก็เดินลงไปเหยียบชายหาดเล่นได้นะคะทุกคน <laughs> โอ้ มันดีมากๆเลยนะเนี่ย มาเรากลับเข้ามากันดีกว่า เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่านะคะทุกคน โอเค ขึ้นไปชั้น2กันดีกว่าค่ะเต้นขึ้นมาเจอกับรูปภาพที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ตัวนี้ก็คือ <laughs> มองลงไปก็คือสวยมากนะคะทุกคน แล้วเดินมาฝั่งนี้ เจอห้องนอน โอ้ ตรงนี้เป็นเหมือนกระจกเนาะ เป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ โอเค แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ เนี่ยมีที่สำหรับอาบน้ำด้วย เป็นโซนเปียกโซนแห้ง อะไรอย่างนี้นะคะแค่ได้อยู่ แล้วก็นอนตรงนี้ พร้อมกับมีทีวีให้ดู โอ้โห แล้วไม่พอนะคะ คือวิวนี่ก็คือแบบสวยงามมากนะดู มาไปต่อดีกว่านะคะ แล้วมาที่ตรงนี้ เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ คล้ายๆกันเลยกับห้องเมื่อกี้ ก็ตกแต่งแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นจัดๆนะคะ พร้อมกับมีห้องอาบน้ำในตัวนะคะทุกคน ไปต่อดีกว่า ห้องนี้ก็ยังคงเป็นห้องนอนเหมือนเดิมนะคะ แต่ละห้องก็คือจะตกแต่งต่างกันไป แต่รู้สึกว่าห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเขามีอ่างอาบน้ำด้วย โอ้โห <laughs> ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำใช่ปะแล้วก็แบบนั่งได้ ไม่ใช่แค่นั่งได้ธรรมดานะคะ พอเดินออกมาสักนิดนึง ตรงนี้เป็นที่สำหรับอึใช่ไหมแล้วก็จะมี กระจกตรงนี้พร้อมกับ อ่างสกุชี่นะคะทุกคนคือแบบ <laughs> เวอร์มากอะมีอ่างสกุชี่ในตัวด้วยอะแต่วิวห้องก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็ได้อยู่นะคะทุกคน แล้วก็มีโต๊ะสำหรับเล่นคอมตรงนี้อีกที่หนึ่งก็คือ นั่นแหละค่ะ <laughs> เป็นห้องที่ใหญ่กว่า2ห้องเมื่อกี้แน่นอน พอเราเดินตรงมาอีกสักพักนึงนะคะ เราก็จะเจอกับฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะฝั่งนี้โอ้โหลืมมาได้ยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องนึงนะคะทุกคนโอ้ ใหญ่มากๆด้วย ก็มีอ่างสกุชชี่เหมือนเดิมนะ แล้วก็มี walk in closet นะคะทุกคน โอ้ my god ตรงนี้ก็คือเป็นห้องแต่งตัวนั่นเองนะ คือเกินไปมาก ห้องเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วห้องนี้ใหญ่กว่าอีกนะคะ ใครที่อยากลองเล่นนี่บุ๋มบอกเลยนะว่าต้องโหลดไปลองเล่นกันจริงๆนะคะ <laughs> มาห้องต่อไป แต่ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะทุกคนที่มีเดินไปฝั่งนี้ก็จะเจอกับบริเวณ <laughs> โอ้โห มีอ่างให้แช่ไม่พอเดินมาเป็นที่สำหรับแต่งตัวนะคะ ว้าว มีทุกอย่าง everything บุ๋มรู้สึกว่าห้องเนี้ย จัดสัดส่วนออกมาได้ดูดีกว่าห้องเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะ อาจจะเป็นแบบ master bedroom อะไรอย่างนี้นะ เดินออกมาข้างนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีทีวีแล้วก็มีโซฟาให้นั่งคุยกันข้างนอกได้นะคะ พร้อมกับจะมีแบบ เป็นเหมือนมินิบาร์เล็กๆตรงนี้นะคะ โอเค เดินตรงไปอีกนิดนึงค่ะ อันเนี้ย master bedroom ของจริงค่ะทุกคน ดู คือ <laughs> มันไม่ใช่ห้องนอนธรรมดาแล้วอะมีโต๊ะนั่งเล่นตรงนี้ใช่ไหมมีโซฟา ทีวี เตาผิงนะคะ ไม่พอ เดินตรงมา มีโต๊ะคอมนะคะทุกคน มีโน้ตบุ๊กด้วย แล้วหันมาอีกฝั่งหนึ่งเตียงนอนที่ใหญ่มากๆนะคะ พร้อมกับมินิบาร์เล็กๆในห้องตัวเองด้วยนะ <laughs> เหมือนมีห้องครัวในตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดินตรงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับโซนอาบน้ำซึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว โอ้โห เวอร์มาก เวอร์เกิน เดี๋ยวให้ดูตอนกลางวันนิดนึงแล้วกัน นี่ อันนี้บุ๋มปรับกลางวันแล้วนะคะ ก็คือแบบเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวจริงๆ ตรงนี้นะคะ มา พอเราขึ้นมาก็จะเจอกับห้องซาวน่าข้างบนตรงนี้ <laughs> โอ้โห เกินไปจริงๆนะเนี่ย แล้วก็มี walk in closet เหมือนเดิมที่ใหญ่มากๆนะคะ เป็นห้องแต่งตัวที่ใหญ่กว่า2ห้องเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะ ชอบห้องนี้มากเลยอะมันแบบมันใหญ่แบบได้ใจมากๆเลย แล้วตรงนี้นะคะคืออะไร เดินตรงมาฝั่งนี้ มี เป็นห้องอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนลิฟต์นะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปฝั่งนี้ด้วย ขึ้นไปก่อน อ๋อ เป็นระเบียง ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้อีกนะคะ โอ้โห เป็นห้องนอนที่มีระเบียงส่วนตัว แบบ เวอร์มาก มีที่จอดฮออีก เดี๋ยวเราออกไปดูฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> บ้านหลังนี้ใหญ่จริงๆนะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าฝั่งด้านบนนะคะตรงนี้บุ๋มบอกเลยว่าเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้มากๆเลยก็คือ มันแบบ มีหมดอะทุกคนมีโซฟามีเตาสำหรับปิ้งบาร์บีคิวนะคะมีไฟสวยๆตรงนี้ มีที่สำหรับนั่งล้อมวงกัน โอ้ตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้านบนด้วยโอ้โห <laughs> เวอร์วังมากอะทุกคน ก็คือแบบ เนาะข้างบนนี้ก็คือแบบเป็นที่ปาร์ตี้จริงๆนะคะทุกคนบุ๋มรู้สึกว่ามันดีมากๆตรงนี้แล้วเราก็สามารถเดินชมอะไรข้างบนได้อีกนะ มองลงไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับบ้านหลังนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบใจอยากให้บุ๋มมาทำคลิปแนวนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ